สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านครับ เพราะว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีเนาะครับสามทิดชาแนลเถ่าไต้เขียวเตี้ยวยังนุ่มสวัสดีครับผม ครับมื้อนี้ก็มาพบพอกับสามทิดอยู่นี่แหละครับอยู่เพียอยู่หน้าใต้หน้าพี่สาวพี่ครับ ตอนนี้ก็มาเปิดคลิปทักทายสบายดีพี่สบายดีน้องเขาอยู่นี่ครับอยู่ฝายน้ำล้น ฝายหินนี่ละ มื้อนี้ว่าสิมาเกี่ยวเขาครับได้ยินเสียงรถเกี่ยวบ่พี่น้องตอนนี้เพิ่นเกี่ยวอยู่หน้าข้างบนนี่ครับ เพิ่นเกี่ยวนี่แล้วเพิ่นก็สิลงมาเกี่ยวของเฮา ก็สิเป็นคิวต่อไปนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันสิ เพิ่นสิแล้วเร็วแล้วช้าจังไดก็เฮาก็ต้องรอนะครับเพราะว่า มันก็ตามคิว ฝายหินก็บ่มีน้ำดอกพี่น้องน้ำมันขาดลงไป ทางย้อนขึ้นไปทางพุ่นครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่ นี่ก้นฝายสภาพของ ฝายช่วงหนากำลังสิแล้ง ฤดูหนาว สิต่อฤดูแล้งเนาะครับ ปกติมันสิมีน้ำอยู่เด้พี่น้องน้ำอยู่ข้างหน้านี่ครับหน้าฝายนี่อันนี้สิเป็นก้นฝายสิเป็นแอ่ง เสี้ยนแหเสี้ยนหยังเพิ่นมาครับน้องนี่ปีหนึ่งเพิ่นมาเอาปลาลงปลาสามเทื่อสี่เทื่อ ข้างล่างนั่นก็เป็นปลาเค็งอยู่นั่น นั่น บ่อนน้ำแนบน้ำแนบอยู่นั่น ปลาเค็งน้อย บัดที่นี่น้ำมันขาดลงไปทั้งพุ่นครับเพียข้างล่างก็เป็นโพงเป็นหยังไปเลยเนาะโพง มีอัน ลูกน้องมาเฝ้าให้อยู่หรอกครับฝายหินก็ได้นี่ลูกน้อง กำลังสิเฮ็ดหยังบุเฮ็ดไอ้ตะข่ายดักนกว่าซั่นว่า แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดบ่ทันได้อยู่กำลังกาง จอขึ้นโค้งอยู่ นี่ครับน้ำมันขาด น้ำขนาดไฟนี่ปกติช่วงเวลานี้น้ำมันสิขึ้นมาฮอดพี่ครับนี่ แต่บัดทีนี้มันขาดลงไปพุ่นครับมันเลี้ยวลงไปพุ่นพุ่น ตามนี้ก็บ่ทันได้ไปเบิ่งจักเทียดอก แต่ว่าน้ำอยู่หน้าเขาของพี่สาวนี่ ตั้งแต่มันขาดช่วงเขาห้องกำลังเขียวช่วงน้ำหลากน้ำมากนั้นมันกับบ่มีน้ำไปใส่เลยครับ ก็อาศัยน้ำฝน อย่างเดียวน้ำที่มันสิเข้าไปนี่ครับนี่ เข้าไปนี่ บ่มีเลยครับเบิ่งดูสภาพ นี่มันขาด เพียมันขาดไปลงไปมองได้บุ ได้ยินแต่เพื่อนเว้าเพื่อนว่าสามทีก็บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อ เดี๋ยวมันย้อนขึ้นนะครับห้วยมันมานี่ ห้วยคุ้มมุมมันมานี่ แล้วมันก็สิมาฝายนี่แต่ว่ามันย้อนขึ้นมาพี่ เพราะว่ามันเป็นคลอง ห้วยเก่า โอ้คือขาดไงครับเต้ มันขาดแล้วมันก็สิอ้อมลงมาสิครับอ้อมลงมาเพีย อ้อมลงมามันก็สิมาสมทบกับ ห้วยคุ้มมุมนี่คือเก่าที่มันลงไปฝายนี่ครับเพราะว่าหม่องนี้มันสิเป็น เกาะกลางนะครับบอกง่ายๆ เป็นโศกเป็นโพงเป็นหยังไปเลย ขาดลงหม่องใดบู้พี่น้อง เดี๋ยว แนมๆมองๆมันก่อนเนี่ยมันขาดไปนี่ครับ มันสิมีห้วยอยู่นี่ครับสิเป็นคลองห้วยอยู่นี่ ไปบ่ได้ดอกน้องบ่ไปแล้วเนาะ ปกติน้ำนี่ท่วมฮอดพี่ได้เลยครับช่วงนี่ท่วมลักนี่เลยนี่ ไอ้เสี้ยนแหเสี้ยนหยังเพิ่นกะ สิทยอยมาลงแล้วนะครับปกติ แต่ปีนี้มันขาดน้ำบ่มีเลย ทัดขึ้นไปนะเพิ่นก็ไปลงแหลงหยังแล้ว เดี๋ยวสิขึ้นไปเบื้องนี้มันสิขึ้นไปได้บ่ พาพี่น้องบุกป่าไปก่อน ซ้ำซ่ามีเวลาครับเขารถเกี่ยวเขาเกี่ยวของเจ้าอื่นอยู่ ก็มีห้อยค้นห้อยหยังมากคือกัน เนี่ย มันสิมาจังสิ เพีย ไปย่างไปเบิ่งได้มาแล้ว มันยังเป็นดอนเป็นป่าอยู่ครับอยู่นี่ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ โอ้หกแต่ มันจะเป็นขั้นคู่นะครับอยู่นี่ จากนี้ไปนี่ เนี่ยมันจะเป็นขั้นคู่จากนี้ไปครับ ไปนี่มันจะเป็นขั้นคู่ไปหอดไฟนะครับฝั่งนี้ก็เป็น หน้าไฟฝั่งนี้จะเป็นก้นไฟ มาที่นี่คู่ฝั่งนี้มันขาด นี่ มันขาดจะเป็น เซาะ หลายเดือนหลายมือหลายเว้นหลายเดือนหลายปี เดือนนั่นที่นี่ปีนั่นปีนี้มันก็เลยขาดครับนี่เห็นแล้วพี่น้องเนี่ย เพีย มันมานี่แล้วมันก็โค้งลงมานี่ครับ ถ้าว่าเอา รถแมคโครเอาหยังมาเฮ็ดบ่ได้หรอกครับคนเฮ็ดบ่ได้หรอก เพราะว่ามันขาดใหญ่เหลือเกิน มันก็เปลี่ยนหากไม้หากหยังนำ ตะกี้มองนี้มันสิสามารถเดินผ่านได้นะครับเดี๋ยวนี้เดินผ่านบ่ได้ ไป ขึ้นไป เสียงรถเกี่ยวบีบแต่แล้วนาทีแล้ว ของเจ้าหนึ่ง พอเพิ่นพี่น้องกันครับมีสามเจ้าแต่ว่าเจ้ารับบ่หลายดอก นี่ยังสีกับน้องใหม่ไผ่ป้าน้องใหม่ไผ่น้ำครับ ยามนี้มันบ่มีดอก มันบ่แม่นยามฝน ให้ว่าคู่นี้ขาดนะครับคู่นี้ขาด คู่กันน้ำนี่ขาดขาดพุ่น ขาดฟังนั้น มันก็เลยบ่มาโตนฝาย เดี๋ยวสิบอกนายพรานยามรอบรอบเมืองเพิ่นว่าเพิ่นห้องก็เฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่ว่าซั่น ร้านนี้ละร้านนี้ละ มันมาประจำตำแหน่งอยู่นี่สุปี มายามรอบให้เพิ่นเบิ่งดูนี่แหม เอาว่างไว้สักก้อนนั่นน่ะ มายามดูมายามดูมันมีหยังบ่ เพิ่นเฮ็ดรอบกันไว้ครับ เฮ็ดขึ้นสูงๆนี่แหมป่าใหญ่มันก็ โดดน้ำขางมันตัวไปยามมึงดู นั่นรอบเพิ่น รอบทางเดียวคือสองทาง
สองทาง ก็เดินกับมือ
โอ้ย
ขาดว่านขาดกล้องไงวะ ถึงนู้นเนี่ย วันนี้เสียงสบบ่
มันเที่ยวหยังมาถือ เอาขึ้นเมืองดูให้เพิ่นเมืองดูให้พี่น้องเขาเบิ่งดู
มันจะไปตั้งแต่
เอาปลาครับนั่นก็อยู่น้ำกันนั่นละ คนมาทันไป ถือรอบมันสิดิ้นยังไงเนาะ เปิดให้ใบไม้ออกไปซะก่อน เบิ่งเบิ่งเพิ่น มีป่าพ่อตัวบ่ จินตนาการไปพี่น้อง
เดี๋ยวจะเละ
คนโสดคนบ่มีลูกมีเมียเฮ็ดไปทุกที
หนา
โอ้คือบ่ถอยลงมาอีก ปากมันให้มันเสมอกับเถียดแหม ก็คือดูว่ามันเตรียมอาญาอยู่บ่
มียัง ที่ไหนตั้งแต่
<laughs> นี่แต่ใบไม้พี่น้องว่ามีหยังดอก
เออป่าน
เอาปากให้มันเสมอกับไม้แหมถอยลงมาอีก
มันขาดอยู่
บ่มีหยังบ่มีหยังบ่เป็นก้าวดอกพี่น้องบ่เห็นหยังดอก
เนี่ยมันหลายคน
เพิ่นสิเฮ็ด ด่าง กลางนก ว่าซั่นว่า เฮ็ดไว้นี่เวลานั้นนกมันมากินน้ำครับ คุยครับอันเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นสิเข้าไปเกี่ยวข้างในนั่นก่อนอีกเจ้าหนึงอยู่ข้างในนะครับเพิ่นขอ ก็เลยสิเพิ่นไปเกี่ยวก่อน ตอนนี้เพิ่นก็เกี่ยวของเจ้านี่เป็นข้าวเจ้าอยู่ครับมันสิมี สามเจ้านะครับอันเจ้านี่กับแปลงนึงนี่กับแปลงนึงแปลงนึงสั่นนะครับมันได้เทพดูเข้าไป มันบ่ได้เทเทเดียวครับแต่ว่าบ่โดนนี่ครับเจ้านี่กับบ่โดนใส่เวลาบ่น่าจะถึงชั่วโมงครับเราเพิ่นกติคามไปฟังพุ่น แล้วจังสีมาของพี่สาวของสามทิศครับสามทิศเอาเบอร์โทรทิ้งให้เพิ่นไว้แล้ว คือเพิ่นแล้วฟังนั่นแล้วก็จังให้เพิ่นโทรหานะครับเฮาจังสิออกมาใหม่ ช่วงเช้าช่วงอันนี้คือสิบ่ได้เกี่ยวดอกช่วงสายน่าจะเป็นช่วงบ่ายพุ่นละ แต่ว่ารถเพิ่นเกี่ยวเร็วอยู่ เขามันก็บ่ล่มครับมันเกี่ยวยากแต่ช่วงข้างล่างนั่นมันมีน้ำ ไปครับเข้าบ้านสะก้อนมานี่ให้เพิ่นเกี่ยวอยู่นี่ละพุ่นละเพิ่นโทรหาเฮาเฮาจังออกมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นเกี่ยวตรงนั้นสะก้อนครับเอานี่ละครับบรรยากาศ มาถ่ารถเกี่ยวมาน้ำหารถเกี่ยวล่อรถเกี่ยวมาเกี่ยวเขาให้พี่สาวให้3ทิศ หน้าใต้หน้าพี่สาวหน้า3ทิศเนาะครับเนาะเอาสำหรับบรรยากาศตรงให้ตรงหน้ามือนี่3ทิศก็สิฝากพี่ตอนน้องไว้ซับนี่ก่อนครับ เอาครับท้ายนี้3ทิศก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเขามาสุขุสุขคนที่เขามารับชมคลิปของ3ทิศตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้า3ทิศพาพี่พาน้องไปยังกะจังค่อยชมค่อยติดตามครับครับสำหรับคลิปนี้3ทิศก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ